ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกระเบื้องกินไม่ได้แต่ไอติมกินได้ที่วัดอรุณราชวรารามกทมนะ <laughs> จะบอกให้
ให้ญี่ปุ่งมาวักอาลุง
はい、どうぞどうぞ。見て見てください。
ว่าเป็นคงจริงมาวักอาลุง
はい、你好，请啦，里面看，里面看，来来。
เกิดกระแสฮือฮาเมื่อน้องน้ำตาลคิดเอาลายกระเบื้องที่เคลือบพระปรางวัดอรุณราชวรารามไปเป็นลายลงบนไอศครีมแท่งปรากฏว่าคนแตกตื่นมายืนเข้าคิวรอซื้อไอศครีมจนหมดถังในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายผลิตไม่ทัน
มาจากร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
มาจากร้อยเอ็ดค่ะ <laughs>
คิดอย่างไรเอาลายกระเบื้องมาอยู่ในไอศครีม
ตาลต้องสร้างสรรค์ไอศครีมทำให้คน
อืม
get ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคำแรกที่กัดตาลชอบวัฒนธรรมศิลปะของไทยอยู่แล้วบอกชอบไอศครีมต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย
อ่า นั่น
นอกจากนี้บนไม้ไอศครีมยังฝังข้อความเป็นคติธรรมไว้ด้วย
ชิมแล้วต้องบอกหน่อยนะเป็นไงเนาะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ชิมแล้วอย่าร้องว้านะ
<laughs>
อยากให้เห็น ดี เอ็น เอ ของวัดคือกระเบื้องเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวัดอรุณ ถ้าเกิดเราทำเป็นกระเบื้องลายพระปรางขึ้นมาเนี่ยคนเห็นแล้วก็ฉุกคิดจิตรกรรมประติมากรรมศิลปะวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเป็นยังไงเชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็คือไม่แพ้ชาติไหนในโลกก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
No. <laughs>
จึงนับเป็นแรงคิดและปรากฏการณ์ใหม่ของวัฒนธรรมจากสิ่งที่เห็นลงไปเป็นอาหาร
มาจากสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
สุรินทร์ค่ะ
โอเคเมืองช้างเยอะช้างใหญ่ <laughs>
มาตามรอยไอติมอย่างเดียวเลยค่ะ
นอกจากมาเที่ยวแล้วก็คือต้องมากินไอศครีมเนี่ยเป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย การรับรู้ผ่านการกินและบรรยากาศจะทำให้เขาประทับใจมากยิ่งขึ้น บนไม้ไอติมเนี่ย
นะ
มันจะมีคำทำนายหรือว่าคติธรรมแฝงอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนก็จะรู้สึกว่า feel good หลังจากกินเข้าไปก็มีความสุขไปตลอดทั้งวันค่ะ
Hello I tour Wat Arun
Hello, welcome sir. Thailand T-shirt can see. Welcome. Take a look first.
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าคนเราชนะกันได้ด้วยความคิดครับ
อดีตแค่ติดตาติดใจแต่ปัจจุบัน
ต้องติดปากติดลิ้นไปด้วยค่ะ
คำเตือนขอเตือนเอาไว้ ทั้งหญิงและชายอย่าไปเลยบางกอก ระวังจะโดนเขาหลอก พูดไปจะว่าไม่บอก
จะถูกเขาหลอกนะจะบอกให้ข่าวดีๆกับพี่คำรณคิดได้คิดดีมีชัยมีโชคเยี่ยงไอติมสามมิติลายกระเบื้องที่วัดอรุณราชวรารามนี่แหละนะ <laughs> จะบอกให้กทม
เมืองกรุง รุ่งเรืองวิไล แต่เรื่องนั้น